เฮ้ยเอ้ยเลน่าไอ้เหี้ยเลน่าอยู่ บี
Get lost.
ข้างบนข้างบนมัน
Who's next?
เข้าไปไหนวะโอ้ย
Go, go, go.
เอ้า
I'm out of here.
ไม่เจอเพื่อนเหรอมันเข้าไปแล้วไอ้มูฮัมหมัดมันเข้าไปแล้ว
Out of charges. Coming through. Watch out.
อ้าว
One enemy remaining.
เอาเหี้ยมุดดินเลย
Three.
ไอ้เหี้ยฝึกแท็บอยู่ <laughs> โดนแม่งลูดทีเดียวหายเลยเหี้ยแท็บไปเถอะ
Go, go, go.
ไอ้เหี้ยมีแม่งวิ่งรอบแมปแล้วไอ้สัสดูดิ
วิ่งวิ่งไปดิวิ่งวิ่งวิ่งไปดิกูรอกูรอมินเร็วๆเอาโอ้ยเหี้ยตาย
ตัวอย่างโกงเลยเหี้ย
Not
เนี่ยมัน
อย่าง
impressed.
กดเลยแรง
มันนะเพื่อน